อันนี้เราถอดดูแผ่นชาร์จใช่ไหม
ใช่
แผ่นชาร์จมันอยู่ตรงด้านหลังเนี่ย
ใช่ครับ
นี่ครับ ถอดดูแผ่นชาร์จนะครับว่า คือตอนนี้รู้แล้วนะครับว่า ไดมันเสียนะครับไดสตาร์ทเสีย แต่เราต้องเช็คไฟชาร์จเข้าด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังถอดอยู่นะครับรถมันไม่เคยถอดมันก็จะยากสักหน่อยนะครับ แล้วก็รถมันนานนะไฟเบอร์มันก็จะแข็งนะครับ พอเราดึงสักหน่อยแม่งหักเปาะเลยนะครับงานใหญ่เลยกันนี้
มันค่อยๆอย่างเงี้ย
ค่อยๆรื้อใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชม ที่ชลบุรีนะครับมอไซค์เสียอยู่ที่แถวทาง แยกไฟแดงนะครับ มาหาได้เลยนะครับที่แถวแถววัดถามคนได้ครับช่างตรีหัวไผ่แถววัด หัวไผ่คาทอลิกครับตลาดนัดวันอาทิตย์ครับ ซ่อมอยู่ที่นี่ครับท่านผู้ชม มันฝืดดินทรายฝืดอะไรเพราะว่าดินทรายมันเข้าไป ล็อกนะครับ โยกสักหน่อยนะครับตอนนี้ ไม่ออกนะครับขนาดถอดอยู่บ่อยๆยังถอดยากขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมไปถอดเนี่ยโมโหดึงครั้งเดียวแม่งหักไปมัน
ดูขี้ดิน
ติดที่ดินนะครับ รถที่ใช้ตามชนบทบ้านนอกก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม
อืม
ดินออกมาบานนะ นี่ไดชาร์จมันเนี่ย
นี่ครับ อืม
มันมีตัววัดนะ
วัดแล้วเมื่อกี้มันออกแค่5 โวลต์ไง
อ๋อไม่ถ้าเราถอดสายแล้ววัดไม่ได้ไง
ไม่ได้ต้องติดเครื่อง
ต้องสตาร์ทเครื่อง
เพราะว่ามันใช้ไฟตัวนี้เข้ามาเลี้ยงตรงนี้ ใช้ไฟมัดเข้ามาเลี้ยง เข้ามาส่งมาที่ตัวชาร์จไฟมันจะแปลงไฟเป็น 12 โวลต์แปลงเป็น DC ตรงนี้
ตัวชาร์จทุกวันนี้เป็น IC มันไม่ได้หมุนเหมือนกับพวกของรถยนต์นะ รถยนต์มันจะหมุนใช่ไหม
รถยนต์
มัน
ใช่เป็นไดอันนี้แหละ
ไดหมุนอ่ะใช้สายพานหมุนให้ไฟเข้าไป อันนี้มันใช้เป็น IC มาแปลงไฟ ไม่ได้ถอดมันจะถอดยากนิดหน่อย เริ่มพลาสติกมันเริ่มแข็ง ถอดยังไม่ออก
เลี้ยงไม่ออกมันดึงไม่ออก
ออกแล้ว ไดชาร์จสกูปปี้ไอ ไดชาร์จแบตน่าจะเป็นตัวชาร์จแบตนะ IC ชาร์จแบตประมาณนี้นะครับพอเรียกนะครับเรียกไม่ภาษาช่างเรียกไม่เป็นนะครับ นี่ก็ถอดออกมาประมาณ นี้นะครับท่านผู้ชม